ชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวง
รับบุญกันนะคะมาตักบาตรนะคะ
ท่านประธานสงฆ์นะครับรวมถึงพระเดชพระคุณพระราชวิสุทธาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีเจ้าอาวาสวัดพระร่องดงรังวรวิหารท่านประธานสงฆ์ในพิธีบุญพระเกศพลีและต้องกล่าวอนุโมทนาบุญกับทางคณะท่านผู้มีเกียรตินะครับท่านประธานบุญพิธี
ที่ได้ทำหน้าที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของสถานที่ให้การต้อนรับพวกเรานะคะชาวไทยที่เดินทางมาจากทั่วประเทศในวันนี้ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับพ่อเมือง
ใช่ครับ ครับ โอ้
นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
นะ คะ
ท่านรณภพเวียงสมมา
ตักบาตร 10,000 รูป
และต้องกล่าวอนุโมทนาบุญนะครับกับท่านพลตำรวจโทสุกิจทิพย์จันทร์สมบูรณ์นะครับท่านเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
รวมไปถึงท่านรองนายกเทศมนตรีนายอุดมเหลืองสดค่ะ
อนุโมทนาบุญกับท่านประธานบุญพิธีนำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะครับคือกัลยาณมิตรมาริศยาศรีวรรณวัฒน์และกัลยาณมิตรโพนทิพย์นาคเป้าครับ
เอาบุญด้วยกันนะคะตักบาตรนะ
และขอกราบอนุโมทนาบุญท่านประธานบุญพิธีนำพวกเราทุกๆคนกล่าวคำถวายพระทหารเป็นมหาสังฆทานแก่หมู่สงฆ์10,000 กว่ารูปในวันนี้
ครับ
นะคะโดยมีกัลยาณมิตรนันทนาโชควิศวพันธ์และกัลยาณมิตรปาริชาติรันดาบยศเป็นผู้นำกล่าว
ถูกครับแล้วก็ต้องกราบอนุโมทนาบุญกับท่านประธานบุญพิธีนำกล่าวคำอธิษฐานจิตที่จะวางผังชีวิตของเราให้เป็นอย่างไร
ใช่ค่ะ
นี่นะครับกัลยาณมิตรนิตยาจรินสิทธิ์นะครับสาธ
สาธุุ
รวมถึงท่านผู้มีเกียรตินะครับกลุ่มสหพันธ์รุ่งโรจน์พนิชนะครับท่านสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดกาญจนบุรีท่านพลตำรวจเอก สทนพัฒน์ ตั้งสิทธิเสรีวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผู้อำนวยการกาญจนาอินไฟนะครับประธานชมรมส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดกาญจนบุรีครับ
รวมไปถึงนะคะญาติกัลยาณมิตรโอ้แม้ตัวอยู่ไกลแต่หัวใจอยู่ใกล้กันนิดเดียวเท่านั้นเองเมื่อทราบข่าวว่าที่จังหวัดกาญจนบุรีจะมีการใส่บาตรพระ10,000 รูปแม้ตัวอยู่ไกลแค่ไหนก็จับจองเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของงานเป็นเจ้าของบุญต้องอนุโมทนาบุญนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วีระสุภะในนามผู้แทนคณะโครงการตักบาตรทั่วไทยรองผู้อำนวยการสำนักสื่อ
ครับ
DMC ศาสตราจารย์ดร.ปานิตาวันพิรุณคุณสมพรเกาเล็กคุณสุทินเจนตระกูลโรจน์คุณจันฉายราชวงศ์ในนามปลัดอาวุโส อำเภอเมืองกาญจนบุรีนายบุญส่งโซยรำคุณปิยพรสุขกุลธรรม คุณพรชิตาแสงใส คุณรัตนาสุภาชัย รวมไปถึงคุณอภิสราแก่นหอมกลิ่น ซึ่งต้องกราบขออภัยนะคะหากพิธีกรเอ่ยนามท่านผู้มีเกียรติท่านใดผิดพลาดไป สามารถมาแจ้งชื่อแจ้งนามสกุลที่ถูกต้องได้นะคะ รวมไปถึงขอกราบอนุโมทนาบุญกับคุณอภิสราหอมกลิ่นจันทร์ คุณปานอลิน อัศวกุลวสุ คุณทิพดีพรหมเทพ คุณชลักษณ์สู่ความดี คุณอาทิตยา คุณรัตพัฒน์ คุณสมจิตกองผาสุข คุณชูศักดิ์วิโรจนพงศ์ คุณสุริสาจึงรุ่งเรืองกิจ คุณวรรณพรไตรเนตร ทิพสุนีต่วยตื่น คุณหนูเย็นลินดาวัน คุณวริลาสาคเรศ คุณสุวรรณาทองฤทธิ์ คุณพีมวัฒน์ ภัควัฒน์โภคานนท์ คุณสุภัตราตรียกูล คุณนวิยาแสงอาวุธ
พร้อมด้วยคุณพ่อใจดีคนท้ายคุณเสกสรรเกิดสิริคุณสุภามาศเกิดสิริคุณวิภาพร สกลพานิชคุณนันทรา ทศพลโกศลคุณนันทพงศ์จันทนาคุณชูเกียรติสางกลิ่นหอม คุณศักดิ์สิทธรสางกลิ่นหอม
รวมไปถึงคุณกาญจนวรินทร์วงศ์วิชทรัพย์นะคะ คุณสุพิชยาพงษ์จำปา คุณสุพิสาเพชรกิจ คุณนันทวดีทองคำนายแพทย์วสุศรีวสุธา คุณมุ้ยจูสิริวัฒเสรี
คุณจุฬามาศวงศ์สกุลเจริญทันตแพทย์หญิงดรวิไลสุริยาแสงเพชรคุณกมลรัตน์แต้คมชัยคุณกิตภาคศรีสาร พร้อมด้วยคุณเสริมพงษ์คุณมาคุณานิคม ดรหญิงประภาจาโรและคณะญาติมิตรคุณเวยมินสังโลชีเวอร์
พร้อมด้วย With Love from Hong Kong Team ค่ะ
พันตำรวจโทอภิรุธธนเดชคุณากรคุณเอมประพัฒน์คุณนนทวัฒน์เด็กชายปัญญาวิทย์ดิษฐีรกุล
คุณสุภากรสืบสุข
พร้อมด้วยพระพลศาสตร์ฐานสัตโตพร้อมรักแร้นสุพรรณทีม ชาติโลกแห่งชาติและกลุ่มสืบสานตะวันธรรมคุณนงรัตน์อักษรธนาวัฒน์ครับ
และคุณสุชาผาผง คุณงามตา พจนกรโกศล คุณนันทพงษ์จันทนา พร้อมด้วย เจ๊ปุ๊กอตก คุณนันทพงษ์จันทนา และคุณชูเกียรติสังกลิ่นหอม คุณศักดิ์สิธรสังกลิ่นหอม พร้อมด้วยยอดนักสร้างบารมีผู้มีบุญทุกท่านค่ะ
สา
สาธุ
ธุใจเนาะ
ครับ
วันนี้ท่านร นี่
ไม่พอพระแล้วนะ
ไม่พอแล้วพระหมื่นไม่พอนะโอ้โห
ไม่พอ แต่ไม่เป็นไรเนาะ
เอาวันนี้โยมแพ้พระเหรอคะ
ครับ
คืออาหารตักบาตรไม่พอ
อ๋อ
ตักบาตรที่โต๊ะไม่พอ
อ๋อ
โยมก็พอๆกับพระ
โยมพอๆกับพระเลย
พระหมื่นโยมอาจจะ20,000ก็ได้นะ
สาธุ
สาธุ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
โดยเฉพาะ ผู้นำฝ่ายสงฆ์เราเนาะพระเดชพระคุณพ่อเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีท่าน
ครับ
ค่ะ
เมตตามาตลอดต่อเนื่องเลย
สาธ
สาธุ
ุ
ที่สำคัญปีนี้ก็บอกว่ามาพร้อมหน้าพร้อมตา
แล้วท่านสัมโมทนียกถาก็ไพเราะมากๆ
โอ
ตั้ง
จับ้ใจมากๆ
ต้นพระมาเป็นต้นไป
ครับ
เอาละครับตอนนี้คณะสงฆ์ยังไม่หมดนะให้โยมเราไม่ต้องรีบ
เพราะฉะนั้น ต้องนั่งท่านใดใส่บาตรเสร็จแล้วหมดแล้วหน้าตักแล้วไม่เป็นไร
ครับ
ครับ
นั่งลงประนมมือ
โอ
สวยๆให้กำลังใจถวายกำลังใจ
้
ครับ
แด่คณะสงฆ์ทุกๆรูปค่ะ
ครับต้องบอกว่าอย่าเพิ่งรีบท่านใดที่มีอาหารตักบาตรเยอะๆรอก่อนแกะค่อยๆใส่รูปละชิ้นรูปละชิ้นนะ
รอก่อนเนาะ ครับ รูปไปรูปนะ
รูปไปทุกรูปนะครับเพราะว่าตรงนี้ยังมีคณะสงฆ์ยังไม่ได้รับบิณฑบาตเลย
ครับ
โอ้อีกเยอะเลยนะกองกิจพิธีกรเนี่ยนะคะ
ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้คณะสงฆ์ไม่ใช่จากจังหวัดกาญจนบุรีที่เดียวนะ
ครับ
ต้องบอกว่าคณะสงฆ์หลายประเทศเลยหนึ่งละคณะสงฆ์ประเทศไทย
โอ้โห ครับ
สองคณะสงฆ์เมียนมา
นะ
สาธุ
กัมพูชา
ค่ะ
สาธุเวียงจันทร์สปลาว
สปป. ลาว แอนกัมพูชา
ไปแล้ว
กรุ๊ปเนีย
เวียดนามเวียดนาม